เออแต่ทำไมขี้ปันนี้ดิ หลัก แต่แกมาขี้ปันนี้นี่ รถที่ชนไป อันละตึน นี่ผมปิดท้ายไอ้แกนี่เป็นอย่าขี้ปันนี้ป้าอันตรายเฮ้ยแต่บบนั่นเลยตึนจะขี้ดุนใหญ่10 ล้อเอาเพไป แต่ลุลั่นมาบอกทีนี่อย่าขี้ปันนี้นะนี่ผมเห็นแต่ก่อนนี่ ผมปิดไอ้แกอยู่นี่ แล้วแต่ต้นขับปันนั้นป้า ถึงผมก็ว่ารถนี้ถ้าขี่ในหมู่บ้านมันไม่ปลื้ม ซึ่งนี่มาขี่บนนู้นมันอันตราย
เราเนี่ยรู้ดีว่าถ้าเกิดคิดจะอยู่เลนขวา คุณต้องทำความเร็วหน่อยหรือบางทีถ้าเอาตามกฎจราจรจริงๆนะครับเลนขวามีไว้แซงห้ามขับแช่เด็ดขาดเลย
ใช่
แต่ว่าตัวคุณยายท่านนี้ทำเอาเสียวซ่านกันไปทั้งถนนเลย ขับ3ล้อไฟฟ้า แต่ปรากฏว่าคุณยายค่อยๆไปทีละนิดละนิดทำเอารถคันหลังนี่โอ้โหตกใจแทบเบรกไม่ทันครับ
เออแต่ทำไมขี้ปันนี้ดิ หลัก แต่แกมาขี้ปันนี้นี่ รถที่ชนไป อันละตึน นี่ผมปิดท้ายไอ้แกนี่ ตึนอย่าขี้ปันนี้ป้าอันตรายเฮ้ย อันละแต่บบนั่นเลยตึนจะขี้ดุนใหญ่10 ล้อเอาเพไป แล้วแต่ลุลั่นมาบอกทีนี่อย่าขี้ปันนี้นะ นี่ผมเห็นแต่ก่อนนี่ ผมปิดไอ้แกอยู่นี่ แล้วแต่ต้นขับปันนั้นป้า
โอ้ยพอจะฟังออกเนี่ยลูกหลานใครมาบอกที บอกยายอย่าขี่พันนี่นี่
ค่ะ
ขี่พันนี้คืออย่าขี่แบบนี้ใช่ไหม
อันตรายอะ
แล้วคุณยายนิ่งมากนะครับคุณผู้ชมขี่ไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าถนนทั้งเส้นเป็นถนนในหมู่บ้าน
แล้วก็เป็นถนนที่มีแค่เราคนเดียวที่ใช้
โอ้แล้วตัวพี่ที่ขับรถตามเนี่ยบอกว่าดีนะผมเห็นผมขับตามหลังแกอยู่อ่ะคือพี่อ่ะเขาก็ห่วงความปลอดภัยคุณยายถ้าสมมติพี่แกเร่งเครื่องแซงไปไม่รับประกันว่าคันหลังเขาจะ
เออ
จะเห็น
เบรกทันหรือเปล่านะครับพี่เขาก็เลยขับเลี้ยงไปแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้บันทึกเอาไว้บนถนนโดยที่คุณยายเนี่ยอายุประมาณสัก70 ปีขี่ลักษณะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือจะเรียกว่าจักรยานก็ได้3ล้อแต่เป็นรถไฟฟ้านะครับความเร็วใช้ประมาณสัก20-30 กิโลเมตรเนี่ยค่อยๆไปแล้วรถที่แล่นอยู่รอบข้างๆแล่นเร็วมากแล้วมีรถใหญ่เยอะด้วยเพราะนี่เป็นถนนใหญ่นะครับโอ้โหตัวคนที่ขับรถตามเนี่ยบอกว่าต้องถ่ายคลิปแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยไฟผ่าหมากกระปิบกระปิบเอาไว้เลยกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
แต่บบนั่นเลยตึนจะขี้ดุนใหญ่ 10 ล้อเอาเพไป ต้นบอกไอ้กันนี่
คันหลังพี่เขาตกใจว่า
บอกไอ้ที
ถ้าจะเปิดไฟฉุกเฉินแบบนี้พี่มาอยู่เลนขวาทำไม
โอ
มันเกิดอะไร
้
แต่พี่เขาบอกว่าเขาพยายามเลี้ยงเอา
ขึ้น
แต่ลุลั่น
ไว้กลัวว่ารถ
กัน
มาบอก
คันหลัง
ไง
ทีนี่อย่าขี้ปันนี้
เนี่ยจะไม่เห็นแล้วคุณยายอยู่เลนขวาตลอดเลยนะครับอ้าวพลเมืองดีเป็นผู้ใช้
ค่ะ
Facebook นะครับชื่อว่าบังเซนส่งด่วน
แต่ต้นขับปันนั้น
พี่เขาน่าจะเป็นขับรถส่งของอ่ะ
ค่ะ
เอามาโพสต์เอาไว้บอกฝากเตือนทีนะใครรู้จักแกหรือรู้จักลูกหลานแกฝากบอกด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น9 โมงนะครับรายงานพิกัดถนนสายพังงาทับปุดบริเวณหน้าศูนย์ราชการจังหวัดพังงา พื้นที่ตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองของจังหวัดพังงานะครับพี่ชาวลิตเป็นคนโพสต์นี่แหละนี่หนุ่มคนนี้เลยวัย33 ปีบอกว่าตอนนั้นวิ่งรถส่งของอยู่นะครับก็มาเจอมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เป็นลักษณะรถ3ล้อขับอยู่เลนขวาสุดความเร็วช้ามากครับพี่เอาใหม่สิเขาใช้คำว่าความเร็วแต่ช้ามากก็เลยขับปิดหลังให้ระยะทางที่ขับเลี้ยงไปแบบนี้2 กิโลเมตรครับ
โอ้โฮ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าคุณยายเนี่ยปลอดภัยดีแต่ก็ต้องการจะเอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนลูกเตือนหลานเพราะว่าตัวพี่แกเนี่ยก็ไม่รู้ว่ายายเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านไหนอ่ะถ้าใครรู้จักนะครับก็ฝากเตือนว่าให้คุณยายเนี่ยขับขี่ด้วยความระมัดระวังฟังพี่บังเซนส่งด่วนหน่อยครับ
ค่ะ
ผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิงครับ
หญิงอายุประมาณเท่าไหร่
อายุประมาณ70ว่าได้
อ๋อ
ก็อายุเยอะแล้วนะผมว่า
เป็นผู้สูงอายุเลยนะ
ผู้สูงอายุแก่เลยครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครผมก็ไม่รู้จัก ผมก็เปิดไฟป้ามากเลยฉุกเฉิน
อ๋อ
ก็ขี่เลยตามท้ายเลยว่าแกที่ไปไหนผมมีกันแกใหญ่รถชนแกนี่
ตามถ่ายเลย ก็คือว่าเป็นห่วงว่ารถ
เป็นห่วงแกดูแก
อ๋อรถที่รถที่วิ่งอยู่ตรงนั้นนะ
มัน รถมันนุ่นใจยังไงครับรถมันมา10 ล้อที่ไรอย่างครบเลย คือผมก็ว่ารถนี้ถ้าขี่ในหมู่บ้านมันไม่ปลื้ม ซึ่งนี่เมื่อกี้บนนุ่นมันอันตราย
ด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะพี่บังเซนบอกนะครับถ้าเกิดลูกหลานดูอยู่เนี่ยไม่ได้ต้องการจะเอาคลิปมาประจานแต่อย่างใดเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครมาจากไหนหรือว่ารถทะเบียนอะไรนะครับเพียงแต่อยากจะบอกว่าลูกหลานอย่าปล่อยให้คุณยายเนี่ยออกมาขับรถถนนใหญ่แล้วแช่เลนขวาแบบนี้แล้วถนนใหญ่ที่บางจุดมันเป็นทางโค้งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีมันเป็นจุดอับสายตาสมมติคุณยายเลยโค้งไปเราจะมองไม่เห็นรถที่เลยโค้งแล้วรถที่เขาขับตามหลังมาขับเร็วอ่ะ
โดนไป
ไม่ได้เบรกพอผ่านหัวโค้งปุ๊บโอ้โหทีนี้เบรกไม่ทัน
เออ
อาจจะเกิดอันตรายได้อยากให้คุณยายอยู่เป็นร่มโพร่มไทรกับลูกหลานไปนานๆนะครับ
เอออะเตือนภัยเนาะเพราะผู้หลักผู้ใหญ่บางทีเขาก็อาจจะคิดว่าฉันแก่แล้วให้ฉันไปก่อนได้ไหมอะ มันจะยิ่งอันตรายนะคะแบบนั้น
ครับ